โอเคครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
พวกเรานักแสดงจากต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ครับ
อ่าเป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับแพรวพราวอีกแล้ว
โอ้วันนี้คนเยอะมากๆเลยครับเรียกว่าน่าจะเป็นงานใหญ่อีกหนึ่งงานสำหรับปีนี้ที่พวกเราสองคนได้ได้มาร่วมครับ ก็ดีใจมากเลยครับ
เออ เป็นไงบ้างคะฟอร์ด
ดีใจจริง ดีใจทุกครั้งที่มาร่วมงานของ Praew Charity ครับรู้สึกว่าเป็นเป็นโครงการดีๆที่ทำทำให้เราได้ใช้กระบอกเสียงเราในการช่วยน้องๆ หรือว่าช่วยใครก็ตามที่แพรวอยาก support
ใช่ที่สำคัญคืออย่างน้อย ถ้าเกิดพวกเราสามารถเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนได้ก็ภูมิใจมากเลยครับ
อืมอ่าอยากให้ฟอร์ดกับพีทช่วยส่งกำลังใจเพื่อเป็นแรงบันดาลใจส่งต่อให้กับคนอื่นหน่อยสิสักหนึ่งเรื่อง
ครับผมสำหรับผมขอเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดแล้วกันผมใช้เรื่องนี้กับตัวเองบ่อยมากก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเราเองยังยังเก่งไม่พอ หรือว่าเราเรายังดีไม่พอครับอย่างน้อย อยากให้ทุกคนหาไอดอลของตัวเองสักหนึ่งคนใครก็ได้ครับ ที่รู้สึกว่าเราอยากเป็นแบบเขาแต่ว่าอย่าเอาคนคนนั้นมามากดดันตัวเอง แค่รู้สึกว่าทุกๆวันที่เราทำมาครับ มันเราเก่งกว่าเราในวันก่อน แค่นั้นเราก็เก่งมากแล้วครับ
อ่าฟอร์ดนะจ๊ะ
สำหรับผมนะครับรู้สึกว่า อยากจะบอกว่าถ้าใครที่คิดอยากจะทำอะไร หรือว่าใครที่รู้สึกว่าไม่กล้าทำอะไร แค่บอกว่าอยากให้ลองทำดูครับ ลองแล้วคุณจะรู้ว่าคุณทำมันได้หรือไม่ได้ ถ้ามันได้คุณก็ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าไม่ได้ก็แค่เริ่มใหม่แล้วไปต่อแค่นั้นเอง
โอเคได้ข่าวว่าทั้งคู่เดือนหน้าก็จะแบบว่าขึ้นปกด้วย
อ่าเป็นแพรวฉบับเดือนสิงหาคมครับผม
ได้แล้ว
เออ
ซึ่งผมว่าอยากบอกมากว่าสำหรับนิตยสารฉบับนี้มีความพิเศษอยู่ เพราะว่าเป็นครั้งแรกน่าจะในรอบ
เออ
หลายๆ
ปีสองในหลาย
หลายๆปี
ๆ หลายเดือนเกือบปีได้ครับที่พวกเราทั้งสี่คน
อ๋อทั้งสี่คนเลยเหรอคะ
ทั้งสี่คนได้กลับมา
ใช่เพราะว่า
reunion กันครับ
เพราะว่าจำได้ว่าล่าสุดที่ถ่ายสี่คนนี่โหหลักปีเหมือนกันครับ ที่ได้ถ่ายร่วมกันสี่คนก็ดีใจมากครับ แล้วก็ที่เราเคยถ่ายของแพรวเมื่อตอน Love in the Air on air ใหม่ๆครั้งหนึ่งครั้งนี้มาถ่ายอีกรอบก็เห็นถึงพัฒนาการทั้งสี่คนครับ
ใช่แล้วก็ขอฝากคอนเทนต์ที่ Exclusive ที่อยู่ภายในนิตยสารด้วยครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเปิดใจของพวกเราทั้งสี่คนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายกันมานานครับ
พอ spoil ได้ไหมว่าแบบเซ็ตเสื้อผ้าจะแบบน่ารักขนาดไหน
โอ้โหมันมันจะไม่ใช่น่ารักกันสิพี่แพม
อุ้ยมันจะร้อนแรงเห
มันจะ
มันจะ
รอ
ร้อนแรงอะดิ
มีความร้อนแรงมันจะมีความเท่อยู่ ก็ถึงขั้นที่ว่าพี่ๆในค่ายบอกว่าหุยพอเอาไปเทียบกับเมื่อสองปีที่แล้วอะดูโตขึ้นมาเยอะมากเลยครับ อยากให้ทุกคนได้ดูครับ
อ่ะงั้นให้ทั้งคู่ฝากหน่อยสำหรับนิตยสารเดือนหน้า
ครับผมก็ฝากแพรวนะครับในสัตว์เดือนสิงหาคมนี้นะครับทุกคนก็พวกเราทั้งสี่คนตั้งใจมากๆที่จะถ่ายแบบนี้ให้กับทุกคนที่เผื่อคิดถึงพวกเราบรรยากาศของ Love in the Air ก็สามารถฝาก support ได้นะครับทุกคน
อ่า
ใช่ครับ
อ่ะค่ะ เดินทางมาครึ่งเรื่องแล้วต้องรักมหาสมุทร
ใช่
เป็นยังไงบ้างความรักมันเหมือนเริ่มผลิบานแล้วหรือเปล่า
คืออยากบอกว่าครึ่งเรื่องแต่เนื้อหานี่มีอีกเยอะมากทุกคนถึงแม้จะตอนเนี่ยมันถึงครึ่งครึ่งเรื่องแต่ว่าเนื้อหาที่อยู่ในตอน
ใช่ครับ
part หลังๆเนี่ยเข้มข้นมาก
เออ
อยากฝากทุกคนให้อยากให้ทุกคนได้ดู
หลัง ใช่หลังๆนี่เข้มเข้มเป็นเอสเพรสโซ่เลยครับ
เออ
เพราะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้ครับตัวละครต้องรักกับหมาสมุทรรวมถึงวิวิกับไข่มุกจะความสัมพันธ์จะเติบโตแล้วครับแต่ว่ามันยังมีไคลแม็กซ์
ปัญหา
ปัญหาหลายๆอย่างที่กำลังเข้ามาอยู่ซึ่งหลังจากนี้ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ
ใช่ ครับผม
เรียกได้ว่า อี พี ที่แล้วก็ทิ้งไว้กับปมปัญหาของคุณต้องรักที่แบบว่าคุณพ่อ
ใช
เริ่มเข้ามามี
ใช่
่
บทบาทแล้วเริ่มเข้ามาสร้างความวุ่นวายแล้ว
ใช่ครับรวมถึงอย่างเด็กอย่างปลินปลินก็ยังไม่หายไปไหนนะครับทุกคนผมแอบ spoil เขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับปัญหาอันยิ่งใหญ่ที่คุณต้องรักและมหาสมุทรต้องต้องแก้ครับ
อ่าเรามีปะปัญหาแล้วปัญหาใจก็มาอีกแอบมีความหึงเพื่อนเขาเบา
ใช
ใช่แต่จริงมันเป็นกิมมิคน่ารักที่ให้เห็นว่าจริงสองตัวละครรู้สึกดีต่อกันแล้วแบบทั้งหมาสมุทรก็ห่วงเขาและคุณต้องรักจริงๆก็ห่วงหมาสมุทรเหมือนกันที่ไม่อยากยุ่งกับใครเลยเหมือนกันก็เป็น
่
detail น่ารักของเรื่องครับ
ใช่ครับเป็น moment น่ารักน่ารักที่แบบเฮ้ยเราดูมาตั้งแต่แรกเราไม่เคยเห็นสองคนเนี้ยงอนใส่กันเลย
ๆอ่ะ spoil หน่อยสิ อี พี ที่กำลังจะถึงนี้เราจะได้แบบเราจะต้องเตรียมทิชชู่มาฉีกหรือว่าทิชชู่มาซับน้ำตา
นี่เวลาเวลาเชียร์มวยเขาต้องเตรียมอะไรนะเวลาสมมติถ้าไปเชียร์มวยต้องเตรียมอุปกรณ์อะไร
เตรียมเตรียมที่เป่าเตรียมมือตบ
อ๋อ อ่านี่ถ้าไปเชียร์มวยเตรียมอะไร อี พี หน้าเตรียมอย่างนั้นได้เลยเพราะ อี พี หน้ามันมาก
มันจะเกิดศึกเหรอ
จะมีศึกยุทธหัตถีเกิดขึ้น
<laughs> ขนาดนั้นเลย
อีพีหน้าคือใช้คำว่ามันมากครับ
ใช่
อ๋อ
ตอนที่เราถ่าย reaction คือแบบโอ้โหเราเชียร์เชียร์เชียร์กันมันมากแล้วก็ทุกอยากให้ทุกคนได้ติดตามครับสนุกแน่นอนครับรวมถึงมีแขกรับเชิญพิเศษมาใน
เชียร์มันมาก
อี พี หน้าด้วยครับ
ใช่
เออ
อ่าจริงๆขอ spoil ต่อไปถึง อี พี แปด อี พี เก้าเลยเพราะว่าแอบไปอัด react กันมาแล้วแล้วได้ดูกันแบบแบบๆแล้วจริงๆ อีพี
อ๋อ
แปด อี พี เก้านี่ อี พี แปดเป็นหนึ่ง อี พี ที่บอกว่าครบเครื่องอัด react กันแล้วแบบทุกคนพูดเสียงกันว่า อี พี นี้ดีจังเลยอ่ะแล้วก็ อี พี เก้าอีกเป็นหนึ่ง อี พี ที่เนื้อเรื่องมันเริ่มคลี่คลายและคลายแม็กซ์เพราะฉะนั้นอยากให้ฝากทุกคนด้วยครับ
เรียกได้ว่ากราฟมันกำลังจะพุ่งขึ้นหรือเปล่าแบบนั้น
พุ่งทะยานใช่
เออแล้วมันจะเกิดประหลอดแตกอีกเมื่อไหร่
ก็ถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ก็ต้องรอติดตามทุกวันอาทิตย์นะคร
แปัดแปดเก้ามีหมดครับทุกคนลองดู
บ ใช่ครับ
อุ้ยอันนี้ก็คือต้องรอเลยนะอันนี้ spoil นะ
<laughs> ใช่ครับ
มีบ้างมีบ้างให้พอเป็นกระใส
อ่า เอออ่ะสุดท้ายฝากซีรีส์กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็ขอฝากด้วยครับทุกคนต้องรักหมาสมุทร
ครับผม
Love Sea Series นะครับก็ใกล้ถึงโค้งสุดท้ายของซีรีส์นะครับทุกคนก็ใครยังไม่ดูเริ่มดูแล้วนะครับสำหรับใครดูอยู่แล้วนะครับก็ฝากด้วยครับทุกคนทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับ
ใช่ครับและสามารถรับชมเป็นแบบออนไลน์เวอร์ชัน uncut นะครับได้ที่แอป iQIYI และเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม ครับผม
ครับผมสุดท้ายนี้นะครับทุกคนขอฝากแพรแมกกาซีนนะครับเบอร์ปกสิงหาคมนี้นะครับที่พวกเราทั้งสี่คนเนี่ยไปถ่ายกันมานะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ขอฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะมาอินเสิร์ต
ครับ